ฮะ ไง ท็อกซิกบาว ไม่ได้เจอกันสนานนะเนี่ย ท่าน Mr Prime ฟื้นคืนชีพแล้วเหรอ ใช่ ฟื้นคืนชีพแล้วล่ะ ฉันบอกให้นายออกจากกลุ่มพันธมิตรไม่ใช่หรือยังไง ก็ใช่อยู่หรอก แต่ว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วน่ะ เปลี่ยนใจแล้วเหรอ ทำไมล่ะ การที่ฉันออกจากกลุ่มพันธมิตรนั้น เหมือนฉันทอดทิ้งพวกเขาน่ะ ฉันขออยู่กับพวกเขา แล้วก็ปกป้องพรรคพวกของฉันดีกว่า พูดได้ใจฉันมากเลยล่ะ เอาไป มันคืออะไรอ่ะ มันคือเข็มทิศน่ะ ฉันให้นาย ให้ฉันทำไมอ่ะ เอาไว้ใช้ตามหาสปีกเกอร์วูแมน ทำไมล่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มีความหมายกับนายใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ มีความหมายมากด้วย ส่วนเลือกลูกน้องของจักรพรรดิโยดอน เดี๋ยวฉันจัดการเอง แล้วแม่ของฉันล่ะ หมายถึงมิโดรี่เหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกยายนั่นน่ะ ออกไปสร้างดวงดาวใหม่ ดวงดาวเหรอ เพราะว่าดวงดาวนั้นถูกทำลายโดยจักรพรรดิโยดอนอ่ะ อ๋อ ก็มีพลังแห่งการสร้างสรรค์นี้นะ ใช่ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะ ท็อกซิกบาว บาว บาว เฮ้อว่าทีวีแมน นายทำอะไรเนี่ย เปล่านะ ฉันแค่ยืนมือหน่อยนะ ยืนมือเหรอ ใช่ มีอะไรเหรอ ทีวีแมน หลังจากนี้นายจะทำยังไงต่อล่ะ ไปตามหาสปีกเกอร์วูแมน ตามหาสปีกเกอร์วูแมนเหรอ แล้วนายรู้เหรอว่าสปีกเกอร์วูแมนอยู่ที่ไหนน่ะ ใช้เจ้านี่ มันคืออะไรอ่ะ มันคือเข็มทิศของฉันเอง มันจะบอกตำแหน่งของสปีกเกอร์วูแมน ถ้านายหาร่างของสปีกเกอร์วูแมนเจอนายจะทำยังไงอ่ะ ชุบชีวิต จะชุบยังไงล่ะ ใช้แกนกลางของฉัน แต่ว่ามันจะไม่อันตรายเหรอ เพื่อสปีกเกอร์วูแมนฉันทำได้ทุกอย่าง นั้นฉันไปด้วย ฉันไม่ยอมให้นายไปเสี่ยงอันตรายโดยเด็ดขาด แล้วใครจะบอกไม่ให้เธอไปล่ะ ไปกันเถอะทีวีวูแมน จะไปตอนนี้ได้เหรอ ใช่ บาวแม่ใจใช่ไหมว่ามันใช่ที่นี่น่ะ แน่ใจสิ น่าจะเป็นที่นี่เลยแหละ ฮึบ เอาล่ะใกล้ถึงแล้วทีวีวูแมน แกเองเหรอ ท็อกซิกบาว นี่แกเป็นใครกันอ่ะ ฉันขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกัน ฉันชื่ออัลฟา เป็นเลขาธิการของจักรพรรดิโยดอน เลขาธิการของจักรพรรดิโยดอนเหรอ แกเองสินะที่ฆ่าซีเพนอ่ะ ถ้าใช่แล้วมันจะทำไม ก็ฆ่าแกทิ้งไง ทีวีวูแมน เอานี่ไป ใช้ตามหาสปีกเกอร์วูแมน แต่ว่าเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง ได้ แกไปตามยายทีวีนั่นซะ รับทราบครับ แกนี่มันเสี้ยนหนามจริงๆ คอยขัดขวางแผนของท่านจักรพรรดิโยดอน อย่าหวังว่าพวกแกจะมีชีวิตอยู่เลย มันก็สวยสิเออเออเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยจ้าเฮ้อ เฮ้ยเข้ามาเลยอะอะไร อะ เป็นอะไรไปท็อกซิกบาวมีน้ำยาแค่นี้เองเหรอฮะ เฮ้ยยะเฮ้อ เออ เฮ้ยยะเออ เออ อะเออ อะ เออ เวนี่มันเก่งจริงเลย สมแล้วที่เป็นเลขาธิการของจักรพรรดิโยดอนเก่งขนาดนี้ พูดบ้าอะไรของแกอยู่ฮะเยอะ เฮ้ออะ ฉันจะส่งแกไปอยู่กับเพื่อนแกเองเฮ้ยยะ เออยะเออ เฮ้ย เฮ้อทำให้ฉันสนุกกว่านี้หน่อยสิ เยอะ ไอ้บ้านี่มันโรคจิตชัดๆ เออ ทางนี้ต่างหาก ทางนี้เออ เยอะเฮ้ยเยอะ ฮะเอ้ยอะไรกันอะ เฮ้ย เฮ้ย เออ ตายยังเนี่ย ทางนี้ต่างหากเจ้าโง่ เฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย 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 พวกแกไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ พวกเรามีสิทธิ์เลือกเองว่าจะอยู่หรือตายนั้นแกก็ตายไปพร้อมกับพวกมันเลยแล้วกันเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ ผู้สร้างแกมันง่า โง่ที่สร้างแกขึ้นมาเฮ้ย ฉันฆ่าแกเสร็จฉันจะไปฆ่าจักรพรรดิโยดอนต่อเฮ้ยน้ำหน้าอย่างแกนี่จะล้มเขาได้ ไม่มีวันซะหรอกเยอะอ่ะเฮ้อ เอ้ย เฮ้ย ยะ เฮ้อเฮ้ย ยะเอะเอะ เฮ้ยยะ เออยะ เฮ้อ เออ อัลฟา คะจักรพรรดิโยดอน กลับมาที่ฐานก่อน เอาไว้เจอกันคราวหลังแล้วกันนะท็อกซิกบาว จะหนีไปไหนย่า ฮะ โถ่ไว้หนีไปได้ แล้วทีวีวูแมนล่ะ นั่นไงสปีกเกอร์วูแมน ข้ามศพฉันไปก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยบ้าเอ้ยใช้ลำแสงก็ไม่ได้ด้วยไอ้นี่มันไม่มีลูกตาด้วยซ้ำเฮ้ย ฉันจับความเคลื่อนไหวของแกได้ เฮ้ยยะ อะไรกันเนี่ย มีปัญญาแค่นี้เหรอเฮ้ยยะทำไมศัตรูเจ้าบ่าวมันมีแต่ตัวเก่งๆวะเนี่ย เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ต่างหาก เฮ้ย เฮ้ยเยอะ เฮ้ย เยอะ มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอ เยอะ เฮ้ยเยอะ ฮะ ตายเฮ้ยแกนั่นแหละตาย เยอะ เจ้าบ้านี่มันแข็งแกร่งชะมัดเลย ฮะ เฮ้ยเยอะ ฮะ เยอะ เยอะ เฮ้ยเยอะ โอ้ย หรือว่าจะไม่รอดแล้วซะอีก TV Woman บาวเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมฉันไม่เป็นไรนั่นไงสปีกเกอร์วูแมนฮะสปีกเกอร์วูแมน สปีกเกอร์วูแมน บ้าเอ้ยไม่ตอบสนองต้องอุ้มเธอไปแล้ว โอ้ยตัวหนักใช้ได้เลยนะเนี่ย บาวระวังฮะ แอสโตรทอยเลตเหรอ เจอพวกแกสักที เว้ยแล้วไง ไตไททันขอข้ามศพฉันไปก่อนไอ้จานบินเข้าไปเลย เฮ้ มา อะไรกันทำไมพลังมันแข็งแกร่งแบบนี้ ตายซะ ไอ้จานบิน เอานี่ไปกิน ตาย ตายซะ ไม่เป็นไรใช่ไหมลูกพี่ไม่เป็นไรไททัน ไหนๆก็มาแล้วพาพวกเราไปส่งหน่อยได้ไหม ตอนนี้เรามีคนเจ็บ ได้ ขึ้นมาทีวีแมนขึ้นได้เหรอเอาเถอะนะ ขึ้นมาเกาะผมมาเลยลูกพี่ ไปไททันได้เลย